ดูดวงความรักในครึ่งเดือนหลังของคุณในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ จะเป็นเช่นใด ดูได้ทุกราศีนะคะ ตัวคุณตอนนี้รู้สึกว่าเก็บใจแล้วก็อยู่ในพื้นที่ safe zone ห่วงตัวเอง ห่วงความรู้สึก เพราะที่ผ่านมาเพิ่งจะ ผิดหวังเสียใจกับอะไรมาหรือเปล่า แต่ครึ่งเดือนหลังเนี้ยดีไพ่ The Sun กับ8ไม้คุณ จะได้คุยกับความสัมพันธ์ใหม่ๆ หรือมีคนน่ะนำความรักที่ดีๆ มามอบให้กับคุณในรูปแบบที่เริ่มต้นโห แต่ทำไมรู้สึกเขา intense กับคุณมาก intense นั่นก็คือรู้สึกว่าคุณดึงดูดแล้วเขาก็มีใจให้กับคุณมาก เขาน่าจะเป็นชาวต่างชาตินะ คนที่ เขามีใจให้กับคุณน่ะ และเขาก็จะเข้ามาให้ความสุขคุณด้วย เขาต้องการ โอ้เป็นความรักที่ ไม่ต้องทำให้คุณสับสนน่ะ เนี่ยคุณมีโอกาสจะได้เจอนะ ถึงแม้เขาจะดูมีอีโก้ ในคำว่าอีโก้ของเขาอ่ะ เขาน่าจะเป็นคนที่ทำงานเก่ง ฐานะดี แล้วก็ลุยงานมากๆ แต่พอมาเจอคุณเนี่ย ทุกอย่างเหมือนต้องมนต์ขลัง ขังอยู่ในนั้นน่ะ ไม่ต้องออกมา มีความรู้สึกว่าคุยกับคุณแล้วก็อยากคุยกับคุณอีก อยากเห็นหน้า อยากเจอ แต่ตัวคุณรู้สึกว่าคุณยังไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่ คุณยังอยู่ในอารมณ์ของความเบื่อเบื่ออยากอยากอยู่ เพราะว่าที่ผ่านมาแผลเก่ามันยังไม่หายสักทีเดียว ก็เลยยังไม่มั่นใจว่ามันจะจริงหรอ จะมีใครมาชอบฉันจริงๆหรอ คุณมักจะหันหลังให้กับความรักในเวลาที่ความรักกำลังวิ่งตามกับคุณ เหมือนกับที่ผ่านมาคุณวิ่งตามความรักใช่ไหม แต่คราวนี้ พอคุณไม่อยาก ดันผ่าความรักที่ดีกำลังจะเข้ามา ลองเปิดใจดูนะ ดูเหมือนแรกๆตัวคุณจะเฉยๆ แต่พอมาหลังๆคุณน่าที่จะ รู้สึกว่ามันก็ดีนะ มันก็โอเคนะ จริงด้วย แล้วคุณเนี่ยจะกลายเป็นในลักษณะที่ เป็นความรักที่ดีอะที่คุณสามารถที่จะ คาดหวังได้มีอนาคตร่วมกันได้ เขาจะมาเติมเต็มให้กับคุณ โดยที่คุณอาจไม่ต้องร้องขอ แต่ณตอนนี้มีความรู้สึกว่าเขาปวดหัวที่โป่งเลย เพราะเขาไม่รู้จริงๆว่าคุณอะตอนนี้คุณดิวกับใครอยู่ คุณมีใครหรือเปล่า และเขาก็ดันมารู้สึกกับคุณแบบอารมณ์แป๊บๆ อารมณ์เป็นแบบว่า รู้สึก มีใจให้กับคุณแบบไม่เคยมีให้กับใครมาก่อน แล้วพอมีความรู้สึกแบบนั้นก็อยากที่จะเริ่มความสัมพันธ์หรือเริ่มทำงานในความสัมพันธ์น่ะ คุณคอยดูนะ มาพร้อมกับโชคชะตาแล้วก็10เหรียญ ความมั่นคง ความรักที่ดีกำลังจะมาแล้วนะ เตรียมตัวซะ